ตั้งแต่แต่งงานมาก็เกือบ2 ปีเต็มแล้วค่ะ ดิฉันแอน อายุ 27 ปี อายุของสามีพี่เอก 32 ปี เราสองคนขึ้นชื่อได้ว่าเป็นสามีภรรยากัน ที่ไม่ค่อยทะเลาะเบาะแว้งกันเลย ดิฉันรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากๆที่ได้แต่งงานกับผู้ชายคนนี้ แต่ตอนนี้สิ่งที่อยู่ตรงหน้าที่ดิฉันได้ยินทำให้ดิฉันรู้สึกว่า ชีวิตครอบครัวของเรากำลังจะมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามา สายตาของสามีหันมามองที่ดิฉัน พอเขาถามว่า เพื่อนที่สนิทที่สุด แต่เธอเป็นผู้หญิง เขาขอให้เธอมาอยู่ที่บ้านของเรา เพราะเธอกำลังทะเลาะกับสามีของเธอ แอน นะ พี่ขอเถอะ นกไม่มีที่ไปจริงๆ ให้นกอยู่ที่นี่สักพักเถอะนะ ได้ไหม น้ำเสียงที่ขอร้องและว้อวอน และออดอ้อนนั้นทำให้ดิฉันหันไปมอง ถ้าพี่ขอขนาดนี้แล้ว แอนจะมีสิทธิ์อะไรไปห้ามล่ะคะ พี่อยากให้แอนเต็มใจ ที่พี่บอก ก็เพราะพี่เห็นว่าแอนเป็นเมีย นะแอนนะ ค่ะ ให้พี่นกเข้ามาอยู่กับเราเถอะค่ะคำพูดของแอน ถึงแม้จะปฏิเสธแบบอ้อมๆไป เหมือนกับไม่ค่อยพอใจ แต่เขาที่เป็นสามีกลับรู้สึกดีใจ ที่จะมีเพื่อนผู้หญิงคนนี้เข้ามาในบ้านของเรา และค่ำนี้พี่นก ร่างผอมบาง หน้าตาสวยดีค่ะ เธอเข้ามาที่บ้านของเรา หลายครั้งที่แอนเห็นพี่นก แต่ว่าครั้งนี้ เธอ กำลังจะเลิกกับสามีแล้ว และเข้ามาอยู่กับชีวิตของเรา แอน พี่ต้องรบกวนด้วยนะ ไม่มีที่ไปจริงๆ ไม่เป็นไรค่ะพี่นกตามสบายนะคะ แอนบอกเท่านั้นก็เดินเข้าครัว และเตรียมอาหารให้กับทั้งคู่ ทางนึกรู้อยู่แล้ว ในใจผู้หญิงจะมาที่นี่ทำไมกัน เพื่อนที่แต่งงานไปแล้ว ยังจะมายุ่งวุ่นวายอะไรอีก ถึงจะไม่พอใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ และก็ยอมให้ทั้งสองคนนั่งคุยกันไป ส่วนแอนก็นั่งทำกับข้าวในบ้าน หลังจากนี้เราทั้งสามคนก็มานั่งทานข้าวด้วยกัน พี่นกอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างเรียบร้อย ดูมีชีวิตชีวาและสดใสขึ้นมาทันที พูดคุยกับพี่เอกทำให้แอนแทบจะไม่ได้คุยอะไรกับทั้งคู่เลยค่ะ ทั้งสองคนคุยกันอย่างถูกคอมาก โดยที่ไม่สนใจเมียคนนี้เลย ว่าจะรู้สึกยังไง แต่จะไปหึงหวงได้ยังไงล่ะคะ เพราะเราสองคนก็แต่งงานกันมาตั้ง2 ปีแล้ว และพี่นกเองก็รู้เหมือนกัน ว่าเราสองคนรักกันมาก พูดอย่างนี้ แอนอยากให้พี่พงษ์กลับมาหาพี่นกจังเลย พาพี่นกกลับไป จะได้ไม่ต้องไปอยู่ เป็นหอก เป็นหนาม ที่ทิ่มแทงหัวใจแอนอยู่ตรงนี้ เช้าวันต่อมา แอนตื่นขึ้นมา ว่าจะกอดสามีสักหน่อย แต่ว่าพี่เอกลุกตื่นตั้งแต่เช้าไปแล้ว ทั้งๆที่วันนี้เป็นวันหยุด แอนก็เลยลุกออกจากที่นอนและเดินงัวเงียลงมาข้างล่าง ก็เห็นพี่เอกและพี่นกกำลังนั่งทำกับข้าวกันอยู่ในครัว อ้าว แอน ตื่นแล้วเหรอ ค่ะ แอนไม่คิดว่าพี่เอกจะตื่นเช้าขนาดนี้ พี่นกคะขอโทษด้วยนะคะที่ตื่นสาย ไม่เป็นไรจ้ะแอน ต่อไปแอนก็นอนให้สบายเลยนะ เดี๋ยวพี่จัดการเรื่องกับข้าวเอง พี่มาอยู่ที่นี่เกรงใจทุกคนจะแย่ แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้มีเอกช่วยแล้ว เอก ต่อไปเอกก็ตื่นแต่เช้าทุกวันนะ มาช่วยนกทำกับข้าวด้วยล่ะ ได้สินก ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ทั้งคู่คุยกัน เหมือนกับว่าเป็นสามีภรรยา ส่วนแอน เหมือนกับว่าเป็นแขกเลยค่ะ แอนรู้สึกเสียใจนิดๆ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ จะหึงมากก็คงจะไม่ดี เพราะทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนกันจริงๆ แต่ความรู้สึกและการกระทำของทั้งคู่ทำให้แอนแอบคิดไปบ้าง แต่ก็ต้องฝืนและทนอยู่ต่อไป แอนรอเวลาที่จะพี่นกพูดว่า เธอจะไปแล้ว แต่นี่ก็เกือบ2 อาทิตย์ พี่นกก็ยังอยู่กับเราที่นี่ แอนเริ่มไม่สะดวก พี่เอกเริ่มเปลี่ยนไป ความรู้สึกชีวิตคู่ของเรา มันเริ่มไม่มีเวลาให้แก่กัน เพราะแขกสาวคนนี้ แอนออกไปทำงานข้างนอก เป็นงานที่ผู้จัดการสั่ง จนไปเจอกับพี่พงษ์สามีของพี่นก อ้าวพี่พงษ์ทำไมมาอยู่ที่นี่คะ อ๋อ พี่มาจัดธุระให้ผู้เจ้านายนะ แล้วแอนล่ะ แอนก็เหมือนกันค่ะ พี่พงษ์คะ มีอะไรหรือเปล่าแอน แอนขอโทษด้วยนะคะที่ต้องพูด ต้องถามพี่ ไม่เป็นไรพูดมาได้เลยแล้วคนกันเอง พี่กับพี่นก ตกลงว่า นกเหรอ ตอนนี้เราสองคนไม่ได้คุยกันแล้วล่ะ อันนี้แอนทราบค่ะ เพราะพี่นกก็อยู่กับแอนที่บ้าน พี่ว่าแล้วเชียว นกต้องแบกหน้าไปขอความเห็นใจจากไอเอกมัน ไงล่ะ ทีนี้ พี่ก็ได้สบายใจสักที ว่าพี่น่ะเลิกกับคนไม่ผิด คำพูดของพี่พงษ์ ที่สะใจ แต่สะหน้าของแอนตอนนี้ ดูแผ่วๆ พี่พงษ์จึงหันมา พี่ขอโทษนะแอน ที่ทำให้รู้สึกแบบนี้ ไม่เป็นไรค่ะพี่พงษ์ งั้นแอนขอตัวก่อนนะคะ แอนกำลังจะเดินออกมา แต่พี่พงษ์ก็ดึงมือของแอนเอาไว้ แอน พี่มีอะไรจะคุยหน่อยนะ มีอะไรคะ นกน่ะ ต้องให้อยู่จากเอกบ้างนะ ค่ะ หรือว่าที่แอนถามพี่ เพราะว่านกแล้วก็เอก ไม่ใช่ค่ะ แอนอาจจะคิดไปเองก็ได้ค่ะพี่พงษ์ พี่ว่า แอนต้องดูแลสามีตัวเองให้ดีด้วย แล้วก็ ให้ผู้หญิงคนนี้ อยู่ห่างจากชีวิตคู่ของแอนซะ ค่ะพี่พงษ์งั้นแอนขอตัวนะคะ แอนขอตัวจากพี่พงษ์ทันที และเข้ามาคิดมากกับเรื่องนี้แทบจะไม่ได้ทำงานอะไรเลย จนกลับมาที่บ้านคำพูดของพี่พงษ์มันก็ยิ่งกรอกหูแอนอยู่ทุกวัน ในขณะนั้นเอง พี่นกและพี่เอกนั่งทานข้าวด้วยกันหยอกล้อ และนั่งดูมือถือด้วยกันอย่างสนุกสนาน ในขณะนั้นเอง แอนเริ่มใจคอไม่ดีและทนไม่ไหวมากๆจึงได้เดินเข้าไปหาทั้งคู่ และกระชากโทรศัพท์พี่เอกออกจากมือของพี่นกทันที แอน มีอะไรหรือเปล่า แอน ทำไมทำแบบนี้ล่ะ แอนหยิบโทรศัพท์ออกมา และกำเอาไว้ แอนต้องถามพี่เอกมากกว่าว่าทำแบบนี้ทำไม แอน พูดเรื่องอะไรกัน ใช่แอน แอนกำลังเข้าใจพวกพี่ผิดกันนะ พี่กับเอกเราไม่ได้ นก เดี๋ยวนกคลองนี่ก่อนนะ เดี๋ยวเราขอคุยกับแอนก่อน คำพูดของพี่เอก ทำให้พี่นกเงียบ และพี่เอกก็พาแอนมาที่ห้อง แอนร้องไห้ออกมา ทำให้พี่เอกสงสัย แอน เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมทำแบบนี้ล่ะ คิดมากอะไร แอนต้องถามพี่มากกว่า ว่าพี่ทำแบบนี้ทำไม พี่ทำอะไร พี่ไม่ได้ทำ แต่แอนที่คิดไปมากไปเองใช่ไหมคะ แอน ถ้าแอนไม่พูดพี่จะรู้ไหม หรือว่า แอนหึงพี่กับนก และแอนต้องรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่าหรอคะ เราสองคนแต่งงานเป็นสามีภรรยากันแล้ว แต่พี่ก็ยังอยู่กับผู้หญิงคนอื่น ยอมให้เขาดูโทรศัพท์นู่นนี่นั่น แต่แอนที่แต่งงานมากับพี่ แอนแทบจะไม่ใช้สิทธิ์นี้เลย แล้วคิดว่าพี่ไม่อยากให้ใช้สิทธิ์แบบนี้เหรอ แอนไม่ทำ ก็ใช่ว่าพี่จะห้าม ใช่ค่ะ พี่ไม่ได้ผิด แต่แอนผิดเอง ที่แอนเป็นคนไม่ละลาบละล้วง และแอนเป็นคนที่ไว้ใจพี่ แอนขอโทษนะคะ ถ้าความรู้สึกพี่ไม่ได้มีต่อพี่นกจริง แต่เป็นแอนเองที่คิดไปเอง งั้นแอนคงต้องถอยออกมา เพราะแอนทนไม่ไหวจริงๆที่อยู่ที่นี่ร่วมกันกับพี่ทั้งสามคน เราสองคนเลิกกันเถอะค่ะ แอนบอกกับพี่เอกตามตรง และเดินหันหลังไป ทันใดนั้นแอนก็รีบออกจากห้องทันที และพี่เอกก็วิ่งตามลงมา แอน แอนอย่าทำแบบนี้นะ พี่กับเอกเราไม่ได้มีอะไรกันจริงๆ เราสองคนบริสุทธิ์ใจ แอนยืนนิ่งและมองหน้าพี่นก นก พูดอะไรกัน เราสองคนจะมีอะไรกันได้ยังไง เราเป็นเพื่อนกันนะ แต่เอกก็เห็นว่าแอนกำลังเข้าใจเราผิด เราก็ต้องแก้ตัวให้สิ แก้ตัวอะไร นี่ไม่ได้เรียกว่าแก้ตัว แต่กำลังพูดความจริงต่างหาก แอนฟังพี่นะ พี่ไม่เลิกกับแอนเด็ดขาด พี่รักแอน ถ้าพี่รักแอน พี่คงไม่ทำให้แอนรู้สึกเสียใจแบบนี้ ถ้าพี่ยังทำอยู่แบบนี้ แอนก็คงไปต่อกับพี่ไม่ไหว แอนทนความเสียใจของตัวเองไม่ไหว แอนเจ็บ เราเลิกกันค่ะ พี่ไม่เลิก พี่รักแอน นก เราขอคุยกับนกตามตรงได้ไหม คำพูดของพี่เอกหันไปที่พี่นก ได้เอก ถ้าเอกอยากจะไล่นก นกก็จะไป ถึงนกจะไม่มีที่ไปจริงๆ แต่นกก็จะไป ห้องเดี๋ยวเราจะหาให้เอง มันไม่ใช่อย่างนั้นนะเอก แต่เอกก็รู้ว่านกอยู่คนเดียวไม่ค่อยได้ นกก็ยังเสียใจอยู่ แต่เอกก็เห็นว่านกกำลังสบายใจขึ้นแล้ว ไม่เคยเห็นนกจะเสียใจตรงไหนเลย ถ้าอย่างนั้น เอกยืนยันจะให้นกไปใช่ไหม ขอโทษนะนก แต่เรื่องนี้มันทำให้ เมียของเอกไม่สบายใจจริงๆถ้าแอนสบายใจได้เอกก็จะทำเพราะเอกไม่อยากเสียแอนไปเอกรักเธอ เมื่อพี่เอกพูดแบบนั้นทำให้แอนรู้สึกดีใจขึ้นมา และพี่นกก็ยังต้องคอยออกห่างจากชีวิตของเรา เธอยอมค่ะ เพราะพี่เอกไม่ได้รั้งเธอเอาไว้ แต่รั้งแอนเอาไว้ และก็ขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้แอนรู้สึกเสียใจ ทั้งๆที่เขาไม่ได้ตั้งใจเลยก็ตาม และตอนนี้ แอนกำลังสบายใจได้ว่าผู้ชายคนนี้ คงเป็นผู้ชายที่รักแอนมากที่สุด และแอนก็รักเขามากที่สุดเช่นกันค่ะ